สวัสดีครับ นี่คือการพูดคุยเชิงลึกนะครับ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆครับ โลกอื่นนอกระบบสุริยะของเรา
สวัสดีค่ะ
จากที่เคยเป็นแค่จินตนาการในนิยายวิทยาศาสตร์เนาะ ตอนนี้มันกลายเป็นความจริงที่เราจับต้องได้มากขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ มีการยืนยันแล้วหลายพันดวงเลยนะคะ
ๆ หลายพันดวง มันเผยให้เห็นความหลากหลายที่แบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยในกาแล็กซี่นี้
ค่ะ คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Exoplanet เนี่ยนะคะ มันก็คือดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่นที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ของเรา
ครับผม
การศึกษาเรื่องนี้มันสำคัญมากนะคะ เพราะมันเหมือนเปิดหน้าต่างให้เราเข้าใจว่า ดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไง มีรูปแบบที่หลากหลายแค่ไหน แล้วก็เป้าหมายใหญ่สุดเลยก็คือค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั่นเองค่ะ
อ่า เข้าใจเลยครับ ทีนี้พอพูดถึงความหลากหลายเนี่ย มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ที่เราเจอดาวเคราะห์แบบแปลกๆ เยอะมาก อย่างดาวพฤหัสบดีร้อนนี่คืออะไรครับ
อ๋อค่ะ Hot Jupiters หรือดาวพฤหัสบดีร้อน ก็คือดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่ยักษ์ คล้ายๆ ดาวพฤหัสบดีในระบบสุริยะเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันโคจรอยู่ใกล้ดาวฤกษ์แม่ของมันมากๆ
ใกล้มาก
ใกล้จนร้อนจัดเลยค่ะ อุณหภูมิสูงปรี๊ด
โห แล้วก็มีอีกแบบที่น่าสนใจคือ Super Earth อันนี้เราไม่มีในระบบสุริยะเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Super Earth หรือ Super Earths เนี่ย เป็นดาวเคราะห์เห็นที่ขนาดใหญ่กว่าโลก แต่ก็ยังเล็กกว่าดาวเนปจูน เป็นประเภทที่พบได้ทั่วไปเลยนะคะในกาแล็กซี แต่ระบบสุริยะเรากลับไม่มี
การค้นพบพวกนี้มันก็ท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แบบจำลองแรก ๆ ที่เราสร้างโดยอิงจากระบบสุริยะเราเนี่ย มักจะคิดว่าดาวแก๊สยักษ์น่าจะอยู่ไกลๆดาวฤกษ์ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่พอเราเจอ Hot Jupiter เยอะแยะ มันก็บอกว่า เอ๊ะ ดาวเคราะห์ยักษ์มันอาจจะย้ายบ้านเข้ามาใกล้ดาวฤกษ์ได้ หรืออาจจะมีวิธีเกิดแบบอื่นที่เราไม่เคยคิด
อืม น่าคิดมากครับ แล้วมีตัวอย่างดาวเคราะห์ที่แบบเด็ดๆ แปลกๆ หรือน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือเพื่อนบ้านใกล้เราที่สุด Proxima Centauri b
เพื่อนบ้านเรานี่เอง
ค่ะ ห่างไปแค่ประมาณ 4.24 ปีแสง ขนาดก็ใกล้เคียงโลกเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในเขตที่อาจจะมีน้ำในสถานะของเหลวได้ด้วยที่เรียกว่า Habitable Zone
ฟังดูดีเลยนะครับ ใกล้ด้วย อยู่ในโซนที่อาจมีชีวิตด้วย
แต่มันก็มีความท้าทายใหญ่ค่ะ คือดาวแม่ของมัน Proxima Centauri เป็นดาวแคระแดง
ดาวแคระแดง
ค่ะ ดาวประเภทนี้มันขึ้นชื่อเรื่องการปะทุรุนแรง ปล่อยเปลวสุริยะพลังงานสูงออกมาบ่อยๆ
อืม แล้วมันส่งผลยังไงครับ
เปลวสุริยะพวกนี้อาจจะรุนแรงพอที่จะพัดเอาชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์หายไปหมด หรือทำให้พื้นผิวเต็มไปด้วยรังสีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแบบที่เรารู้จักนะคะ
โห เหมือนมีความหวังแต่ก็มีอุปสรรคใหญ่เลยนะครับเนี่ย แล้วมีดวงอื่นอีกไหมครับที่แบบ โหดโหดหรือแปลกไปเลย
ลองดู 55 Cancri E สิคะ ชื่อเล่นแจนเซนเป็น Super Earth เหมือนกัน แต่ว่าร้อนระอุเลย
ร้อนแค่ไหนครับ
มันโคจรรอบดาวฤกษ์แม่ ใช้เวลาไม่ถึง 18 ชั่วโมงเองค่ะ
ไม่ถึงวัน
ใช่ค่ะ ใกล้ขนาดนั้น อุณหภูมิพื้นผิวน่าจะสูงเป็นพันๆองศาเซลเซียสเลย
1,000 องศา
ค่ะ คาดกันว่าน่าจะเป็นแบบโลกลาวาหลอมเหลวไปทั้งดวงเลย
โห โลกลาวา เคยได้ยินว่ามีคนเคยคิดว่าเป็นดาวเพชรด้วยนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ เคยมีแนวคิดนั้นอยู่ช่วงหนึ่ง จากข้อมูลบางอย่าง แต่ว่าข้อมูลใหม่ๆ โดยเฉพาะการดูการแผ่รังสีความร้อนของมันทำให้ภาพของโลกลาวาดูเป็นไปได้มากกว่าค่ะ
เข้าใจครับ คือวิทยาศาสตร์ก็ปรับเปลี่ยนไปตามข้อมูลใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
แล้วเรื่องฝนแก้วล่ะครับ เคยได้ยินมาเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ นั่นคือดาว HD 189733b เป็นดาวพฤหัสบดีร้อนอีกดวงหนึ่งที่พิเศษคือมองจากไกลๆเนี่ย จะเห็นเป็นสีน้ำเงินเข้มสวยเลยค่ะ
สีน้ำเงิน เหมือนโลกเลยสิครับ
คล้ายค่ะ แต่สีน้ำเงินนี้ไม่ได้มาจากมหาสมุทรนะคะ มันมาจากอนุภาคซิลิเคต หรือพูดง่ายๆ คือเหมือนเม็ดแก้วเล็กๆ ในชั้นบรรยากาศชั้นบน ที่มันกระเจิงแสงสีน้ำเงินได้ดี
อ๋อ
แต่ที่น่ากลัวกว่าคือสภาพอากาศค่ะ คาดว่ามีลมพายุที่ความเร็วเหนือเสียงเลยนะคะ หลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหนือเสียง
ค่ะ แล้วด้วยอุณหภูมิที่สูงมากๆ เนี่ย อนุภาคซิลิเกตพวกเนี้ยอาจจะควบแน่นกลายเป็นเหมือนฝนแก้วที่พัดกระหน่ำไปตามแนวนอนเลยค่ะ
ฝนแก้ว พัดแนวนอน โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ กลับมาที่เรื่องความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตหน่อยครับ อย่าง Proxima b ที่ว่าอยู่ในเขตเอื้อชีวิต หรือ Goldilocks Zone เนี่ย มันสำคัญยังไงนะครับ
ค่ะ เขตเอื้อชีวิตหรือ Habitable Zone เนี่ย เป็นบริเวณรอบดาวฤกษ์ที่อุณหภูมิมันพอเหมาะ พอที่จะทำให้น้ำถ้ามีอยู่บนดาวเคราะห์นะคะ สามารถคงอยู่ในสถานะของเหลวได้ ซึ่งสำคัญต่อชีวิตในแบบที่เรารู้จักค่ะ
ครับผม
แต่ว่าการอยู่ในเขตนี้อย่างเดียวมันไม่ได้การันตีว่าจะมีสิ่งมีชีวิตนะคะ
อ๋อเลยครับ
ค่ะ ปัจจัยอื่นสำคัญมาก ๆ เลย อย่างเช่น ดาวเคราะห์ดวงนั้นมีชั้นบรรยากาศไหม หนาแน่นพอหรือเปล่า มีสนามแม่เหล็กช่วยป้องกันรังสีอันตรายจากดาวแม่ไหม
อืม
แล้วตัวดาวฤกษ์เองล่ะปะทุบ่อยแค่ไหน อย่างดาวแคระแดงที่เล่าไป หรือแม้แต่ขนาดดาวเคราะห์ก็มีผลต่อการมีบรรยากาศ แล้วก็อีกเรื่องคือการถูกล็อกด้วยแรงไทดัลอะค่ะ
ล็อกยังไงครับ
คือดาวเคราะห์มันจะหันหน้าด้านเดียวเข้าหาดาวฤกษ์ตลอดเวลา คล้ายๆ ดวงจันทร์หันด้านเดียวเข้าหาโลกนะคะทำให้ด้านหนึ่งร้อนจัดตลอดกาล อีกด้านก็หนาวเย็นตลอดกาล ซึ่งพบได้บ่อยในดาวที่โคจรใกล้ดาวแคระแดงค่ะ
โห แสดงว่าการจะหาดาวที่น่าอยู่จริง ๆ นี่มันซับซ้อนกว่าแค่ดูระยะห่างเยอะเลยนะครับ มี checklist ยาวเลย
ใช่ค่ะ ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกเยอะเลย
และตอนนี้เรากำลังมองหาอะไรกันต่อไปครับในเรื่องนี้ เห็นว่ามีเครื่องมือใหม่ๆ สุดยอดอย่างเจมส์เว็บด้วย
ถูกต้องค่ะ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บหรือ JWST นี่ถือเป็น game changer เลยนะคะ มันเก่งมาก ๆ ในการวิเคราะห์แสงดาวที่ส่องผ่านชั้นบรรยากาศของ Exoplanets ตอนที่มันโคจรผ่านหน้าดาวแม่ เทคนิคนี้เรียกว่า Transit Spectroscopy ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตรวจได้ว่าในบรรยากาศนั้นมีสารเคมีอะไรบ้าง เรากำลังมองหาสิ่งที่เรียกว่าสัญญาณบ่งชี้สิ่งมีชีวิต หรือ biosignatures ค่ะ
Biosignatures เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น ออกซิเจน มีเทน หรือก๊าซอื่น ๆ ในสัดส่วนที่มันดูไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อาจจะต้องมีกระบวนการทางชีวภาพมาเกี่ยวข้อง อะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเรากำลังเปลี่ยนจากยุคที่แค่นับว่ามีดาวกี่ดวง มาเป็นยุคที่พยายามเข้าใจลักษณะเฉพาะของแต่ละดวงให้ลึกขึ้น
ใช่เลยค่ะ เรากำลังก้าวจากแค่การค้นหา ไปสู่การทำความเข้าใจโลกเหล่านี้จริง ๆ จัง ๆ การเดินทางสำรวจในแง่นี้เพิ่งจะเริ่มต้นอย่างแท้จริงเลยค่ะ เรากำลังค่อยๆ ประติดประต่อเรื่องราวของโลกต่างดาวเหล่านี้
ฟังแล้วก็ยิ่งรู้สึกทึ่งในความกว้างใหญ่ แล้วก็ความลึกลับของจักรวาลนะครับ มันทำให้เราคิดไปไกลเลยว่ามันจะมีดาวเคราะห์แบบไหนอีกนะ ที่เรายังไม่เจอที่เรานึกไม่ถึงเลย
นั่นสิคะ
แล้วการค้นพบเหล่านี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตที่อื่นในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ก็น่าจะเป็นคำถามที่พวกเราต้องค้นหากันต่อไปนะครับ